จ้ะ
พวกนั้นเดี๋ยวเขาก็มาหรอก
อืม
เขาจะเรียกบริวารเข้ามาเหมือนกัน
อืมค่ะ
แต่ แต่คงนานคนนั้น
ค่ะ
คนนั้นก็จะจองคนนี้ก็จะจองแต่จองเฉยๆแต่ปัจจัยยังไม่มีมาจองไปซื้อเสาอย่างนี้นะ
ค่ะค่ะ
แม่ชีก็ดำเนินไม่ได้
ค่ะ
อืม อีกอย่างหนึ่ง รถก็ มาเข้าอู่อีก
อืม
น้ำท่วมลูกสาวโดนน้ำท่วมข้างนอก
จ้ะ
น้ำมันเข้าเครื่อง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เข้าอู่แล้วเขาจะเอาสามหมื่นห้านั่นเอง
อ๋ออ๋อ
มันก็แล้วแต่อันนั้นให้เขาหาเงินของเขาใช้เองก็เลยว่าอย่างนี้
จ้ะ
<laughs> ไม่ไม่เกี่ยวกับสายบุญนะไม่เกี่ยวกับเงินสร้างศาลานะ
ค่ะ ค่ะ
คือสร้างศาลานี้ต่างหากแม่ชีจะกักไว้เลยอันไหน
ค่ะ
อันไหนของเราที่เราจะกักไว้ใช้ในส่วนตัว
ค่ะ
อันไหนที่จะทำบุญสร้างศาลาก็คือต่างหากเหมือนเหมือนวัดที่ผ่านๆมาแม่ชีก็เคยไปทั่วแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เขาเอาดินลง หกสิบเจ็ดรถ
ค่ะ
เขาทำผ้าป่ามาแม่ชีก็ไปสั่งดินมาเทระสิบเอ็ดรถเทระสิบรถอย่างนี้นะ
ค่ะ
เขาก็โอนตังว่าแม่ชี แม่ชีเอาดินรถเท่าไหร่ สามร้อยแปดสิบ
อ๋อ
ถ้าข้างนอกนะ เขาเอาสี่ร้อยแต่ของแม่ชีเขาลดให้ลดละยี่สิบบาท
อ๋อ
เพราะน้ำท่วม
อืม
น้ำท่วมที่ตรงที่แม่ชีอยู่ก็เลยว่าอย่างนี้นะเขาก็เอาเงินให้นับเงินให้ห้าพันอยู่ที่บุรีรัมย์แต่เขาขายของอยู่ที่
จ้ะ ค่ะ
สระบุรี
จ้ะ
มาถึงก็ ไปสั่งดินมาเลย
ค่ะ
ได้ดินมากำลังจะสร้างศาลานี่แหละ สร้างศาลาสร้างกุฏิกุตังถาวรเสร็จแล้ว
จ้ะ
เหลือศาลาสั่งเสาสั่งอะไรมาเรียบร้อยแล้วช่างก็เขาจะเป็นแรงบุญเองนะมาทำเองคือเราไม่ได้เสียสักบาทนั่นไหม
ค่ะ จ้ะ
อยู่ๆมีคนมานิมนต์ออกว่าไม่ต้องสร้าง
อ๋อ
ตอนแรกบอกให้เราสร้าง
อ๋อ
พอมีพระเข้ามาบอกให้เราหยุดการสร้าง
อ๋อ
อะไรของเขาอ่ะก็เลยว่าอย่างนี้นะ
อ๋อ
ถ้าไม่ไม่ให้เราสร้างทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกตั้งแต่เราไม่ได้เอาดินลงใช่ไหม
ใช่
แต่พอเราจะสร้างก็ขัดเรา ไม่ได้เออไม่สร้างก็ไม่สร้างเสาก็นอนอยู่นั่นเลยไม่ได้ขนไปไหนหินก็อยู่อย่างนั้นก็ไม่ได้ขนไปไหน
อืม จ้ะ
สุดท้ายมาคนที่มานิมนต์เราออกนะเป็นบ้า
อ๋อ
ร้อนที่อยู่อาศัยถอดเสื้อผ้าวิ่งหนีออกไปเลย
อืม
เมียก็มาตายอยู่ๆก็ตาตั้งตาเหลือกตาตั้งมือเท้างอตาย
อืม
นี่แหละ คนเขาจะทำบุญมันมีมารมาผจญ
อืม ค่ะ
กรรมตัวนั้นก็เลยไปต้องเขา
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าการที่เราทำบุญนะ เราทำด้วยใจจริงๆมันถึงจะได้บุญเต็ม
จ้ะ
ถ้าเราทำแล้วเราเราไปนึกเสียดาย
อืม
บุญเราก็ไม่เต็มสักที
อืม
เหมือนกับว่า คนหนึ่งกำลังถวายสังฆทานอยู่
อืม
อีกคนที่ยังไม่ควักตังมาทำเลยนั่งอยู่ข้างๆ จะบูชาเอาของ
อ่า
เดี๋ยวอีกคนหนึ่งบอกว่าเดี๋ยวเพิ่นยังไม่ได้สวดเลยให้เพิ่นสวดก่อน
อ่า อ่า
ค่อยเอา
อ่า
เขาก็เขาซื้อมาร้อยห้าสิบบาทเนาะของเข้ามาถวายสังฆทาน โยมคนนั้นก็มาบูชาไปยี่สิบบาทแล้วแต่จะบูชาก็เลยว่าอย่างนี้นะก็คือไม่ไม่ไม่ได้ไปสนใจตรงนั้น
อ่า จ้ะ ค่ะ
พวกคุณไม่มีเงินพวกคุณเข้ามาเอาดอกไม้คู่หนึ่งเข้ามาก็ได้มากราบพระแล้วก็ไป
ค่ะ จ้ะ
เข้ามาในวัดน่ะไม่ได้มากราบตัวเราหรอก
อ่า
กราบจิตกราบใจของตัวเองก็เลยว่าอย่างนี้นะบอกเขา
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
อะไรอะยาย
ตาหมาก็สิขวม
<laughs>
ว่ามันได้มานั่งที่ตะบัด
เออนั่นแหละ ก็เลยบอกเขา ให้เขา พากันสร้างบริวารมาทำบุญหาญาติธรรมเรานี่แหละ ทำบุญ
ขอโทษเด้อ
ถึงถึงถึงจะว่าการการทำบุญน่ะ ทำบุญกับพระอรหันต์ที่บ้านก็ได้บางคนก็จะพูดว่าทำกับพ่อกับแม่เราได้บุญตั้งเยอะกูไม่อยากไปทำแล้ววัดวาอารามอย่างนี้ก็มีนะแม่ชีก็รู้อยู่
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า ทุกวันนี้ข่าว ในวัดในวามันเยอะแยะเนาะ
จ้ะ
เขาไม่อยากสร้างกัน
อืม
แล้วก็เศรษฐกิจอย่างนี้น่ะ ใครเขาก็ ช่วยเหลือตัวเอง
จ้ะ
ครอบครัวตัวเองอย่างนี้นะก็ยังจะเอาไม่รอดอย่างนี้นะ
ค่ะ จ้ะ
ก็เลยบอกว่าเราก็ไม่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 อยากไปรบกวนคนอื่นมากอย่างนี้นะอันไหนที่เราพอช่วยกันได้ก็ช่วยเหลือกันไปอย่างนี้นะ
ค่ะ จ้ะ
ก็เลยบอกว่า ใช่พระอรหันต์ก็คือพ่อแม่ของเรา อรหันต์ในบ้านอริยะในบ้าน
ค่ะ
พ่อแม่ของเราจริง ได้บุญใหญ่ด้วยแต่บุญที่รองลงมาที่เราจะได้วิมานทองไปเกิดเป็นเทพเทวดาในสวรรค์ก็คือ เรามาทำศาลา ศาลาทำไมถึงทำศาลาเพราะว่าค่าทาสบริวารเราจะเยอะ
อืม
แล้วก็ เราทำเวลาเราทำนะเราชวนเพื่อนมาเยอะๆเราตายไปไปเกิดในภพภูมิไหนเราก็จะมีค่าทาสบริวารเยอะ
อืม อืม
อืมเหมือนกับ ถ้าถ้าเจ้าเป็นเงินใช่ไหม เจ้าเป็นเงินแต่เจ้าไม่ได้ไปด้วยตัวเองเจ้าฝากคนไป คนที่เขาไปถวายกับมือนะเขาได้บุญเลยเจ้าก็ได้เหมือนกัน
จ้ะ
ถามว่าไปเกิดเป็นเทวดาไหมเป็น มีวิมานเหมือนเขาไหมมี แต่วิมานของเจ้าไม่มีแสงไม่มีรัศมีไม่มีข้าทาสบริวารเจ้าเป็นเงินก็จริง แต่เจ้านะ ไม่ได้ไปถวายกับมือผู้ทรงศีล คนที่ไปถวายกับมือผู้ทรงศีลนะก็คือตายไปไปเกิดเป็นเทวดามีวิมานทองแสงสว่างมีข้าทาสบริวารเป็นหมื่นเป็นแสน
อืม
เพราะไปให้กับมือถึงตัวเองจะไม่ใช่เป็นเงินซื้อแต่เขารับฝากมาอย่างนี้นะ
ฟังดีๆบ่ ฟังดีๆบ่นะ
จ้ะ
นั่นแหละ คนคนนั้นเลยจะได้คนที่ไปถวายกับมือนั่นแหละคือได้บุญเต็ม
อืม ค่ะ
เอาพ่อยมึงเอาไปถวายในพันนี่ติ
ๆแล้ว
อืม
เออ
บ่ได้จ้อย
อืม
อืม
ไปอยู่ความมืด
ย่อยเป็นผู้ใดเนาะ
แล้ว
อืมห้อยเว้าแบบสิแอดมินพรพารวยสิบ่ถอยหยังบ่เนาะบัดนี้สิพาไปเองก่อนเด้อแอดสิบ่ว่าบ่เนาะ
รู้จักแล้วเพิ่นให้ถวายคือมื้อนี้เฮาหอบอันนั้นไปถวายเองเนาะยายอ้อย
อืม
อ่า
ก็ได้ดอกเด้ได้จุดธูป
ไม่มันก็ได้เหมือนกัน
จ้ะ
ได้บุญเหมือนกัน
อ่า ส่วนมากตอนนี้มันเป็นยุคโควิดนะคุณแม่ก็คือว่าเขาต้องอาศัยแอดมินได้ตอนเนี้ยเพราะว่าเขาเดินทางมาไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ก็ได้เหมือนกัน ใช่ ใช่
ค่ะเขาก็
มันก็ได้เหมือนกันเขา
อืม
บอกให้ให้เขาพูดอย่างนี้ถ้าเขาถวายเงินน่ะ
บอกให้พูดว่าไง ว่าไงแม่
ขอลูกมีส่วนแห่งบุญนี้ด้วยเถิด
อ๋อ
ให้มีค่าทาสบริวารเป็นหมื่นเป็นแสนมีวิมานทอง
อ๋อต้องพูดด้วย
บอกกับเขาบอกให้เขาพูดอย่างนี้แล้วเขาก็จะได้มีวิมานทองมีแสงรัศมีเรือง
ค่ะ ค่ะ
อีพุทท่านดีๆไปนำ
รอง
ค่ะ
หมอหัน
แล้วก็มีค่าทาสบริวาร
ยายอ้อยพุทธาน
ทำอย่างนี้พูดอย่างนี้เวลายกมือขึ้นน่ะ
ค่ะ
เออ
อ่า
แม้แต่เราจะไป ใส่บาตรตอนเช้าบุญกุศลเรามาแล้วแสงสว่างมันมาแป๊บเดียว
จ้ะ
อ่า
เราเราเราต้องรีบตั้งจิตอธิษฐาน
ว่า
ว่า วันนี้ลูกตั้งจิตอธิษฐานลูกจะทำบุญใส่บาตรขอผลบุญนี้เจ้าอยากได้อะไรเจ้าก็นึกถึงเอา
จ้ะสา
อืม
อืมขอให้ลูกมีข้าทาสบริวาร ตายไปเกิดเป็นเทวดาก็มีวิมานแก้ววิมานทองมีข้าทาสบริวารเป็นหมื่นเป็นแสนให้พูดอย่างนี้ได้ทุกคนแต่พวกเจ้าจะถ้าพวกเจ้าพูดว่าเอาวันนี้ไปไม่ได้ดอก
สาธุรับเอาหมดเด้อคุณแม่เว้ามื้อนี้ จ้ะสา
เอาไปใส่ให้เนี่ยอย่างนี้นะ
ฝาก ได้ไหมแม่
มื้อนี้ค่อยมาจังใด
ได้อยู่แต่มันไม่มีแสงไง
อ๋อ
เออ
อืม
เออ
แสงไม่มี
ใช่ ถึงถามว่า
เราไปวัด ไม่ได้กรวดน้ำก็เหมือนกันละมั้ง
การ กวดน้ำน่ะ เราอย่าไปกวดใต้ต้นไม้ถ้ารับพอแล้วไม่ต้องยกมือขึ้นให้วางมือลงแล้วก็กวาดกวาดน้ำลงไปเห็นไหม
อืมเทลงไป
คุณแม่บอกกูกูบ่เฮ็ดจังซี่มากูเอามือวางลงหันที่
กวาดลงไป แล้วทีนี้
ไปเฮ็ดจังสิได้ล่ะ
ไปกลางแจ้งไม่ต้องไปเอาใบไม้มาลองไว้
อืม
ไปเอาวางไว้ตรงไหนคุณแม่
วางที่เราจะเทน้ำลงนั่นน่ะเอาใส่กับแม่ธรณีไปเลย
อืม
กวาดน้ำกลางแจ้งไม่ต้องไป กวาดใต้ต้นไม้ต้นโพ กลางแจ้งเราอุทิศผลบุญให้คนที่เราจะให้นะ
ค่ะ
ได้เต็มเต็ม
ค่ะแสดงว่าขาน้อยฟังมาผิดเด้อนี่ขาน้อยฟังมาสิเป็นจั่งซี้เด้อคุณแม่เด้อ
แล้ว เดี๋ยว
อืม
เราเวลาไปกลางแจ้งนะถอดรองเท้าด้วยถึงคุณถอดรองเท้าคุณไปเหยียบรองเท้าเหมือนเดิมมันก็ไม่ได้เหมือนเดิม
อืม อ๋อ
เพราะนี่คือการเรากักบุญของเราไว้
โอ้สิได้ถอดตัวนี้
ค่ะอันอันนี้ขาน้อยได้ยินมาเนาะสิเว้าสู่คุณแม่ฟังก่อนหาคุณแม่ได้สอนลูกอีกเนาะเพิ่นว่าต้องที่ว่าเอาใบไม้ห้องเป็นหยังเพราะว่าเวลาเฮากรวดน้ำลงไปเฮาค่อยสิบ่ได้กินน้ำขุ่นๆเวลาเฮาตายไปว่าซั่นคุณแม่บ่เกี่ยวแม่นบ่ค่ะอันนี้อันนี้ความรู้เนาะค่ะเนาะก็ถามจ้ะค่ะ
ว่า มันไม่เกี่ยวกันมันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวเลย
อืม
ไม่เกี่ยวเลยแม่ชีมาบวชนะแม่ชีก็มีครูบาอาจารย์อยู่นะ
อืม ค่ะ
ครูบาอาจารย์มีครูประจาชาอยู่ใบสุทธิแม่ชีก็มีแม่ชีถึงมาอยู่ที่นี่ได้หลวงปู่ท่อนน่ะบอกว่าเราไปอยู่ที่ไหนเราก็อยู่ได้ขอให้มามีพุทธเจ้าองค์ใหญ่ๆอยู่ด้วย
อ๋อ ค่ะ ค่ะอ๋อ
ท่านก็องค์นี้ให้เรามาจนท่านมรณภาพเลยนะ
อ๋อ จ้ะ
มีพระพระก็มาบุกเบิกให้นะตอนนั้นน่ะตอนที่จะมาอยู่นี่นะก็มีพระสององค์มาบุกเบิกทางป่าให้นะจะบอกให้
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
เออแล้วก็อยู่ที่นี่ถ้าเราสร้างเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมปุ๊บจะมีพระอยู่ประจำไม่เกินสามองค์
อืมค่ะ
อยู่ประมาณนั้น
จ้ะอ๋อ
อืม อยู่ได้แค่สาม
ค่ะ
นอกนั้นก็คือสีขาวหมด
อ๋อค่ะค่ะ
อืม พระแค่เป็นมาเป็นผู้นำ
อืม
ถึงตอนนี้เราไม่มีพระอยู่พระเหลืองเต็มเลยสีของพระพุทธเจ้าทั้งนั้น
จ้ะ ค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะ
ก็อยู่อย่างนี้แหละอยู่แบบสมถะอยู่แบบอนาถา
อืม
ก็เลยตูนค่ะมา
อืม
คือข่อยเว้าบ่
ล่าง
อืม
อืม อืม
มีแต่ป่า
น้ออ้อย อยู่นำป่าอยู่แต่เลโตนสาดพุ่นเด้ซั่นกูนอนก็บ่หลับมื้อเช้า
อยู่ อยู่แต่ป่า
บ่มื้อคืน กูคิดนำเพิ่นเนาะ
บางทีออกมานอนอยู่ที่นี่นะ
ค่ะ
ตอนตอนที่อุบัติเหตุเกิดขึ้นที่แขนแมวกัดนี้นะได้พักพื้นอยู่ที่นั่นเพราะมันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้จะลุกขึ้นนี่ลูกต้องพยุง
อืม อืม
เพราะว่าไอ้นี่มันมันมันเป็นเส้นเอ็นใช่ไหมแล้วนิ้วเรามันยัง
อืม
เพราะนั้นก็เอาผ่าออกก็ผ่าโซนเพิ่น
ทำงานไม่ได้แต่ก่อนเนี่ยมันยังได้อยู่แค่นี้มันทำอย่างนี้ไม่ได้เลยนะมันยังได้อยู่แค่นี้เอง
อืม อืม
มื้อแลงนอนใส่มื้อแลง
ค่ะ
ฮะ
<laughs>
นอนไหนก็ได้บอกลูกอยู่ว่า